สนับสนุนโดย สบู่สมุนไพรเยื่อไผ่ชิงหลิง มีให้เลือก 2 สูตร สูตรล้างหน้าก้อนละ 79 สูตรถูตัวอาบน้ำก้อนละ 59 085 647 1234 ส่งถึงบ้าน
อ้นเอาน้ำแม่แม่จักแก้วได้ลูก ฮัลโหล ตาอ้น ได้ยินบ่นี่ เอารับสายแล้วคือบ่เว้า เออคันสิเว้าเรื่องหนี้เรื่องสินนี่ตลอด คันบ่ย่านว่าหมาเฮือนเจ้ากัดน่ะไปเลยเด้อมื้อนี้เด้อ ฮัลโหล รถแล่นไปแล่นมาได้ยินอยู่เด้นี่ ฮัลโหล
เอ้าแม่ เจ้าเว้านำไผคือส่งฮ้ายแท้เดี๋ยวนี้
เอาตาวน
เป็นหยังล่ะ โทรหาเขาเขาบ่รับสายสันติคือแกกแกกอยู่ผู้เดียวแท้
เอา บ่ให้แก้แก้จังไดอ้น รับสายแล้วบ่ยอมเว้านี่ ฮัลโหล ได้ยินบ่
เอ้า ยังบ่ทันละวางสายบ่เดี๋ยวนี้
บ่ว่างมันล่ะมื้อนี้กูสิโทรจนว่ามันเว้าพุ่นล่ะ
ป๊าด ผู้รับสายก็จั่งแม่นทนทานคัก ผู้โทรก็ทนคือกัน
เอา ฮัลโหล บ่เว้าอ้น อาทิตย์ก่อนนั่นก็คุยกันอยู่เด้
คุยกันว่าจั่งใดแน่ล่ะแม่
เอาแม่โทรไปเพิ่นว่าเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อขอเวลาอาบน้ำก่อนเดี๋ยวสิโทรกลับดอก
โอ
จน้ป่านนี้ครบ7 มื้อแล้วนี่ โทรไปก็รับสายแต่ว่าบ่เว้า
มื้อนี้ก็เลยโทรตามหนี้อีกว่าซั่นเถาะ
เอาที่โทรนำๆนี่บ่แม่นว่าอยากตามหนี้ดอกอ้น คิดนำมันเป็นห่วงมันเสียได้เดียวนี่
เป็นห่วงหยังเดี๋ยวนี้
เอา ก็มันว่ามันสิอาบน้ำสิโทรกลับ7 มื้อแล้วบ่แม่นน้ำท่วมมันตายแล้วบ่ป่านนี้
โอ้
เว้ย
บ่แม่นน้ำท่วมมันตายละบ่
เออ ฮัลโหล นั่น บ่ทันได้ว่างอยู่แต่ว่าบ่เว้า
ท่วมคักๆ
จังว่าท่วมอีหลีนี่แม่ คันมื้อนี้โทรยังเป็นจังซี่อยู่ แม่สิเอิ้นกู้ภัยไปบ้านมันเลย ฮัลโหล ฮู้อยู่เด้อว่าบ่ทันได้วางสาย เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน
โทรหากู้ภัยเด้อแม่เด้อ ขายของก่อน
เดี๋ยวแม่จัดการ ตาวน <laughs> เดี๋ยวเจอกันกับข่อยเจ้า คันหมาเฮียนเจ้าบ่กัดข่อยคือหากรนี่มึงข่อยไปซุมื้อแล้ว
เอาน้ำให้แม่อ้นเปล่า
อ้าวเลือกเลยครับอยากได้ตัวใดล่ะเบิ้งเลือกเบิ้งเลยนะครับ
โอ้
เชิญเบิ้งเลย
เบิ่งกันเด้อเบิ่งกันเด้อโอ
ครับครับ นี่ของมาให้ม่ครับนี่ชุดนี้มาใหม่เนี่ย
สีนี่ก็เป็นตะป้อนเข้ากับผิวเว้ย สีนั่นก็ บ่คือบ่คือ
เบิ้งตัวนี้เบิ้งตัวนี้
โอ้สุดนี่มากับกางเกงพร้อมตัวนี้เนาะ
ครับครับ
สุดเท่าไหร่นี่สุดนี่
250ครับ ใส่ถุงเลยเนาะ
อย่า โอ้ยมึงก็ให้กูอันเลือกสักก่อนแหน่ เบิ่งไปเบิ่งมากอะ สีมันเศร้าโพดบ่เอาดอก
ว่ามีหลายอยู่เด้อไอ้ลองเข้าไปเบิ่งเนี่ยเดี๋ยวคอยจะเลือกให้
อัน อยากได้จังซี่แหม อยากได้ใส่แล้วล่ะดูดีอ่อนเยาว์ลงจักหน่อยหั่นแหม
อยากได้แบบใดล่ะ
มีบ่
อ๋อ โอ้พอมีอยู่เดี๋ยวถ้าคอยเบิ่งหาเบิ่งจะเข้าเด้อ
หามาเบิ่งดู
ได้ เอาชุดนี้พอไหวบ่นี่ยายนี่เบิ่งเด้อนี่
สุดนี่ติ
เออ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
มันลายโพดเว้ย
เอา
บ่มักสีนี่
เจ้าจะเอาแบบใดเบิ่งเด้อ
เอาแบบที่ว่าดูใส่เข้าไปแล้วมันเป็นดูเด็กจักหน่อยหั่นแหม
โอ้ได้พอหายได้อยู่เอาเด็กแบบใดล่ะ
เอาแบบเด็กก็ยังว่า
โอ้ได้โอเคโอเคเดี๋ยว
อันหวานๆจักหน่อยนั่นแหม
โอ้ได้ครับได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับได้โอเค ถ่ายนี่แป๊บหนึ่งเด้อ
เอามาเบิ่งกันดู
ครับครับครับ เอา เบิ้งนี่เด้
จังสี่แน่แม่ยาย สุดเด็กน้อย
เออ
โอ้ยบักผีกัดกับมับมึงเอ้ยมึงก็เบิ่งสุดกับกูแน่นี่ มึงสิให้กูใส่จังใด มึงคือได้จังใดโอ้ย กูสิไปเบิ่งร้านใหม่พุ่นดอก อิหยังจังเลือกให้เฮาไปทั่วทีบทั่วแดนมันเสือเด็กน้อยสิผู้เฒ่าใส่จังใดอุ้ยบักอันนี้แหม่
เอายังเด็กหน่อยบ่พอบ่นี่ซ้ำนี่แม่
บ่รู้เรื่อง
ปานนั้นอยากได้ ชุดอ่อนหยอกอ่อนเยาโอ้ยยายนี่ก็หาให้ได้ซ้ำนี่แหละนี่ นี่ก็อ่อนมาแห้งแล้วนี่เจ้าอยากได้อ่อนซ้ำใดอยู่นี่โอ้ยยายนี่ โอ้อ่อนกว่านี่ก็ผาอ้อมเด็กหน่อยพู้นแล้ว โอ้ยยายนี่เลือกมากอีหลีว่ะ โอ้ยเนาะบ่ได้ขายให้เราอีกแล้วมื้อนี้
อ่อนเย้าเมียมึงหยังสุดเด็กน้อยอ่ะ ไผสิไปนุ่งได้เนาะจังซั่นมึงบ่อึดแนวขวนคักปานนั่นเนาะบักเตย เฮ้ยผีกัดกะมับมึงเอ้ย มึงสร้างคิดได้จังใดคันว่าแนะนำสุดลายๆนั่นก็สายเดียวเซ็กซี่เกินไป กูว่าใส่มันสิบ่เซ็กเสื่อมบ่ห่ามึงเอ้ย
เจ้าของก็ไปบอกเขาว่าชุดอ่อนเยาว์อ่อนวัยเนาะ ก็บอกเขาถึงตัวว่า ชุดที่เหมาะสมกับวัย
โอ้ย ก็เลยว่ามันสิเข้าใจสันดอกว่าใส่ให้มันดูดีหะนะแล้วจังใดจังไปเลือกเอาสุดเด็กน้อยมาให้สีหวานๆซะล่ะโอ้ย ไปสิกล้าใส่เนาะจังสันถ้าแม่นเป็นสุดผู้ใหญ่ก็บ่กล้าใส่
เออ อันบักเตื้อยมึงก็คือกันล้านมึงนั่นหาชุดซุ่มไว้หมูตู่นี่มาขายในไปหยัง แล้วมึงเลยมีแต่เพื่อชีวิต
อันละอันสายเดียวว่าสันเพิ่นก็เอ้ยเซ็กซี่เกินไปบ่เบิ่งไว้แท้ผู้อันสิซื้อใส่ ไปใส่มามันสิเซ็กเสื่อมน่ะนะบ่แม่นเซ็กซี่เด้หั่น
เออ ก็นั่นว่าแต่ให้เฮาบ่อุดหนุน
แม่นความนั่นล่ะ